วันนี้จะพูดเรื่องปางอุ๋งสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทย เคยไปปางอุ๋งบ้านรวมไทยมาครั้งหนึ่งยังฝังตรึงในดวงใจไม่ห่างหาย ปางอุ๋งอยู่ที่บ้านรวมไทยใครได้ไปจะฝังใจยั่งยืนยง ปางอุ๋งหมู่บ้านรวมไทยเป็นที่อยู่ของไทยใหญ่กะเหรี่ยงม้ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จิตจำนง ให้ชนเผ่านั้นดำรงคงอยู่ดี โครงการพระราชดำริปางตองสองเพื่อให้ผองชนเผ่าเฝ้าอยู่ที่ ปลูกไม้ดอกเลิกปลูกฝิ่นถิ่นเคยมี ปลูกพันไม้หลากสีสมุนไพร หมู่บ้านรวมไทยในปัจจุบัน รู้จักกันแหล่งท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ ขนานนามสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทย ใครได้ไปสักครั้งหนึ่งตรึงฤดี ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับปางอุ๋งสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทยที่จะนำมาพูดในวันนี้มีประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ปางอุ๋งบ้านรวมไทยตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลหมอกจำแป๋อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาตามพระราชดำริในพระบรมราชินูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้ชาวปางอุ๋งมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขตามวิถีของตนเอง หมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 44 กิโลเมตร 2. คำว่าอุ๋งหมายถึงที่ลุ่มต่ำคล้ายกระทะใบใหญ่มีน้ำขัง เดิมสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทำไร่ฝิ่นของชาวเขาปัจจุบันเปลี่ยนเป็นปลูกพันธุ์พืชไม้ดอกเมืองหนาวหลากสีโดยรอบและปลูกสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ในด้านอาหารและการแพทย์แผนไทยซึ่งมีความกลมกลืนกับสภาพภูมิประเทศบนที่สูงและอากาศเย็น และมีบ่อ เพาะเลี้ยงสัตว์ประจำถิ่นซึ่งกำลังจะสูญพันธุ์อย่างเช่นเขียดแลวหรือกบภูเขา 3. คนแม่ฮ่องสอนเรียกกบว่าเขียดเหมือนกันส่วนที่เรียกว่าเขียดแลวเพราะขาของสัตว์ชนิดนี้มีรูปร่างคล้ายดาบยาวจึงเรียกว่าเขียดแลวเพราะตามความหมายแลวแปลว่าดาบยาว 4. ปางอุ๋งมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีแนวสนปลูกเรียงรายสวยงามยามพระอาทิตย์ขึ้นจะสะท้อนผืนน้ำเป็นแสงสีทองน่ามองยิ่งนักดึงดูดใจให้ผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติได้ไปพักผ่อนและนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปในยามรุ่งอรุณเพื่อเก็บภาพที่ประทับใจกลับไปไว้เป็นที่ระลึกด้วยความสวยสดงดงามตามธรรมชาติของปางอุ๋งนี้นักท่องเที่ยวทั้งหลายจึงขนานนามให้ปางอุ๋งว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทย 5. วิถีชีวิตของชาวปางอุ๋งในปัจจุบัน นอกจากประกอบอาชีพในการปลูกพืชไม้ดอกเมืองหนาว พืชสมุนไพรเพื่อเป็นอาหารและการแพทย์แผนไทย เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประจำถิ่นคือเขียดแลวแล้ว ประชากรบางส่วนยังมี ยึดอาชีพบริการที่พักให้นักท่องเที่ยวอย่างจริงใจอีกด้วย 6. การเข้าพื้นที่โครงการจัดการหมู่บ้านรวมไทยตามพระราชดำริต้องผ่านระบบการลงทะเบียนโดยขอรับบัตรผ่านที่ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์ถนน ขุนลุมประภาสตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนโทรศัพท์ 053 611 244 หรือโทรสาร 053 611 649 สำหรับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องปางอุ๋งสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทยก็ขอพูดเพียงย่อๆเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี